ลงนาม MOU ระหว่างธกส.กับกอช.สร้างบำนาญภาคประชาชน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลงพื้นที่วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ ขับ สี่สิบห้า แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ สายลุย สาย Adventure ต้องไม่พลาด ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ รายงานสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอความร่วมมือประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด เพื่อช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อคนอุบล สถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานี จำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานีผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ราย ป่วยยืนยัน สองร้อยเจ็ดสิบ ราย ผู้ป่วย เอ ที เค และที่รักษา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ราย ติดเชื้อในพื้นที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ราย ต่างจังหวัด หกสิบเก้า ราย ผู้ป่วยระลอกเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ป่วยสะสม ห้าหมื่นเก้าสิบเก้า ราย เสียชีวิต หกสิบแปด ราย รายใหม่ สี่ รายรักษาหายแล้ว สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ราย กำลังรักษา หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้า ราย ผู้ป่วยปอดอักเสบ สองร้อยสี่สิบสาม ราย ใส่เครื่องช่วยหายใจ สิบสี่ ราย มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลงนาม MOU ระหว่างธกส.กับกอช.สร้างบำนาญภาคประชาชนไว้ใช้วัยชรา พร้อมตรวจติดตามความก้าวหน้าเกษตรแปลงใหญ่ และแปลงเกษตรอินทรีย์ที่อุบลราชธานีค่ะ นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคณะลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ณ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตดอกเบญจมาศแปลงใหญ่ บ้านตาติด ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร กับกองทุนการออมแห่งชาติ โดยความร่วมมือระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมด้วยนางสาวชุนหจิต สังใหม่รองปลัดกระทรวงการคลัง ประธานกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติ มีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี อำนวยความสะดวกลงพื้นที่ดังกล่าว ทั้งนี้การลงนามดังกล่าวเป็นการบันทึกความร่วมมือ MOU การให้บริการหน่วยรับสมัครสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติ หน่วยให้บริการออกสมุดเงินออมให้แก่สมาชิก กอช ระหว่างธกส.กับกองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอช โดยนางสาวจารุลักษณ์เรืองสุวรรณ เลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติ มีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมบูรณาการทำงานร่วมกัน ในการส่งเสริมการออมเงินให้เกษตรกรและประชาชนทั่วไป เพื่อไว้ใช้ในวัยชรา ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม การให้ความรู้ด้านการออม การวางแผนทางการเงิน การส่งเสริมและสนับสนุนการออมกับเงินกอช ให้กับกลุ่มเกษตรกรและครอบครัว ให้มีบำนาญภาคประชาชนใช้กันทั่วหน้า วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกดอกไม้บ้านตาติด อำเภอวารินชำราบ เป็นกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ มีสมาชิกทั้งสิ้น สี่สิบสอง ราย พื้นที่ สามร้อย ไร่ เกษตรกรมีรายได้ตลอดปีโดยเฉลี่ย สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อคนต่อปีทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคณะได้ลงพื้นที่เกษตรแปลงใหญ่ ซึ่งเป็นแปลงดอกไม้ของกลุ่มเกษตรกรปลูกดอกไม้บ้านตาติด แปลงใหญ่ รับทราบปัญหาความต้องการของประชาชนโดยตรง และภาคบ่ายลงพื้นที่แปลงเกษตรอินทรีย์ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ที่ประสบผลสำเร็จส่งขายทั่วประเทศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลงพื้นที่ตรวจติดตามความก้าวหน้า เยี่ยมให้กำลังใจวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์บ้านนาเจริญ อำเภอพิบูลมังสาหาร
นะคะ แต่ว่าหน่วยงานหลักก็คือของธกส
นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคณะข้าราชการสังกัดกระทรวงการคลัง และผู้บริหารธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ลงพื้นที่เพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานและเยี่ยมให้กำลังใจกลุ่มเกษตรกร ณ แปลงนาข้าวของนางสาวดาวพระสุขสัตยากูล วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์บ้านนาเจริญ ตำบลดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี โดยวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์บ้านนาเจริญแห่งนี้มีสมาชิกทั้งสิ้น สามสิบหก ราย มีพื้นที่ปลูกข้าวจำนวน สี่ร้อย ไร่ โดยปลูกข้าวสี่ชนิดประกอบด้วยข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้องหอมมะลิ ข้าวเหนียวดำ ข้าวทับทิมชุมแพ โดยมีการปลูกข้าวทั้งนาปีและนาปรัง ผลผลิตที่ได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ทั้งนี้กลุ่มเกษตรกรจะแปรรูปจำหน่ายผ่านระบบออนไลน์ หรือตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการ และขายปลีกในราคากิโลกรัมละ หกสิบ บาท ทำให้ครอบครัวเกษตรกรมีรายได้ที่ดีขึ้นด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้รับทราบปัญหาและอุปสรรคของเกษตรกร โดยให้ส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรในพื้นที่ให้ความรู้ด้านการผลิตข้าวและเพิ่มช่องทางกลุ่มตลาดการจำหน่ายข้าว ตลอดจนนำมาตรการให้ความช่วยเหลือตามนโยบายของรัฐบาล โดยผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ทั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย
ตัวใดที่ว่ามันสมบูรณ์มันก็ออกห่วงก่อน ได้บ่สมบูรณ์มันก็ยังเขียว
Club สี่สิบห้า สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานีบนเนื้อที่กว่า สี่สิบห้า ไร่ เปิดประสบการณ์กิจกรรมแบบ Adventure ค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในความท้าทาย เปิดให้บริการแล้วสำหรับ Club สี่สิบห้า สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอุบลราชธานี บนเนื้อที่กว่า สี่สิบห้า ไร่ เปิดประสบการณ์กิจกรรมแบบ Adventure เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความท้าทาย สายผจญภัย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Adventure โหนสลิง zipline โกคาร์ท บีบีกัน wakeboard และกีฬาทางน้ำ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สวนพักผ่อน พื้นที่มุมถ่ายรูปที่แปลกตา เหมาะสำหรับสายถ่ายรูปกับบันไดลอยฟ้า สวนสไตล์ญี่ปุ่น พื้นที่ปิกนิก และรถบ้านในบรรยากาศริมทะเล และเดินบนสะพานแขวน และชมสวนกลางน้ำ นอกจากนี้ยังมีบริการคาเฟ่ บริการเครื่องดื่มและอาหาร บริการห้องพัก และบริการอาหาร คลับบาร์ส่วนตัว ริมสระว่ายน้ำ Club สี่สิบห้า แห่งนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวของครอบครัววัฒนกิจ เริ่มแรกถูกจัดสรรและออกแบบเป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อนของครอบครัวในพื้นที่กว่า สี่สิบห้า ไร่ และจากนั้นมีความตั้งใจที่จะพัฒนาให้เป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวอุบลราชธานี เพื่อรองรับกิจกรรมสำหรับทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่คู่หนุ่มสาวที่ชื่นชอบถ่ายรูปหรือมาเป็นกลุ่มแก๊ง หรือมาเป็นครอบครัว ซึ่งจะทำให้ทุกคนได้มีกิจกรรมสนุกๆร่วมกัน ทั้งนี้การจัดสถานที่เครื่องมืออุปกรณ์การออกแบบการก่อสร้าง ทั้งหมดถูกสร้างขึ้นมาด้วยความตั้งใจ มีการเลือกใช้อุปกรณ์ที่ดี ปลอดภัย สร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัย ให้กับผู้ที่มาร่วมเล่นกิจกรรมได้เป็นอย่างดี
ครับครับสี่สิบห้า คือเป็นพื้นที่ สี่สิบห้า ไร่ที่เราเห็นความลงตัวของคำว่า สี่สิบห้า คือ เก้า แล้วก็ ทำพื้นที่นี้ให้เกิด ประโยชน์ใช้สอย เป็นในเชิง adventure มีหลายๆกิจกรรมให้เรามาร่วมเล่นกัน ความประทับใจในสวนแต่ละจุดที่เรามีแลนด์มาร์คแห่งใหม่ก็คือ หนึ่ง มีเกาะกลางน้ำ สอง มีหาดทราย สาม มีธีมบรรยากาศของการดินเนอร์ สี่ มีธีมของสวนญี่ปุ่น ใครเข้ามาถ้าเป็นวัยรุ่น ก็ยังมี หนึ่ง zipline ให้ได้ โหนสลิงเล่น สอง เคเบิล เคเบิลสกีก็มีนะครับ แล้วก็ยังมีโกคาร์ทไฟฟ้า Segway แล้วก็มีถ้าผู้สูงอายุอยากออกกำลังกายก็ยังมีจักรยานไว้ปั่นรอบ Segway ไว้เล่นรอบ สวนแล้วก็จะมีรถกอล์ฟ ส่วนในคำว่าขับ สี่สิบห้า จริงๆก็จะเป็นขับ ที่เรามีฟิตเนสสระว่ายน้ำและก็คาราโอเกะไว้ต้อนรับทุกๆท่านที่ได้เข้ามาเยือน พร้อมมีสนามกอล์ฟไว้ออกกำลังกายในพาสามด้วยครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับที่ โอกาสหน้าจะได้เข้ามาเยือนของขับ สี่สิบห้า เราครับขอบคุณครับผมครับเชิญเชิญ ประชาชนชาวอุบลและใกล้เคียงนะครับ ให้มาเที่ยวท่องเที่ยวในบรรยากาศที่เป็นกันเอง สิ่งที่ผมทำผมก็อยากให้ทุกๆคนได้เข้ามาเยี่ยมชมในบรรยากาศ ดีๆของเรา การเก็บเข้าค่าเข้าชมนี่เราไม่ได้เก็บค่าเข้าชมนะครับเราเรียกเก็บหนึ่งร้อยบาทเพื่อมาแลกกาแฟกับขนม และให้ทุกๆคนได้ชื่นชมกับบรรยากาศของขับ สี่สิบห้า เราครับผม ขับ สี่สิบห้า ตั้งอยู่ข้างสนามบินเล็ก หนองไผ่นะครับ เข้ามาไม่ได้ยากเลยครับเดี๋ยวทางเพจเขาจะมีแมปคอยแนะนำ กดเข้ามาก็สามารถเข้ามาได้ถึงครับผม
ในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมในคลับ สี่สิบห้า บัตรเข้าราคา หนึ่งร้อย บาท สามารถนำใบเสร็จไปใช้เป็นส่วนลดในร้านกาแฟได้ สำหรับลูกค้าที่ซื้อบัตรเครื่องเล่นที่มีมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย บาท และเด็กส่วนสูงต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรเข้าฟรี ซิปไลน์ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อรอบ ซิปไลน์ของคลับ สี่สิบห้า เน้นในเรื่องความปลอดภัย จึงเลือกใช้สลิงแบบ สอง เส้น เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้บริการ รถกอล์ฟราคา หนึ่งร้อย บาทต่อชั่วโมงโกคาร์ทไฟฟ้าราคา สามร้อย บาทต่อรอบ สิบ นาที แซกเวย์ราคา หนึ่งร้อย บาทต่อ สามสิบ นาที เครื่องเล่นโซนน้ำราคา ห้าสิบ บาทต่อ สามสิบ นาที จักรยานน้ำ คายัก ซับบอร์ด เคเบิลพาร์ท ช่วงทดลองระบบจองล่วงหน้า สำหรับมือใหม่ หกร้อย บาทต่อชั่วโมงต่อคน รวมครูฝึกและอุปกรณ์สำหรับมือใหม่ เฉพาะวันพุธ วันศุกร์ วันอาทิตย์ สำหรับแบบกลุ่ม สามถึงห้า คน หนึ่งพัน บาทต่อชั่วโมง รวมครูฝึกและอุปกรณ์สำหรับมือใหม่เหมารายวันสำหรับผู้ที่เล่นเป็นแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อวัน รับเพียง ห้า ท่านต่อวัน เฉพาะวันอังคาร วันพฤหัสบดี วันเสาร์ บีบีกันช่วงทดลองระบบจองล่วงหน้าเฉพาะค่าสนาม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นำอุปกรณ์อื่นๆมาเอง ค่าสนามพร้อมค่าเช่าอุปกรณ์รวม สามร้อยห้าสิบ บาท คลับ สี่สิบห้า ตั้งอยู่ที่ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สำหรับพิกัดอยู่ด้านหลังสนามบินเล็กหนองไผ่ห้วยคุ้ม ทางไปจังหวัดอำนาจเจริญ เลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยห้วยไผ่ เลยศูนย์มาสด้าไปเล็กน้อย หรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด ศูนย์ ห้า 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 สี่ ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ สามหมื่นเจ็ดร้อย บาท ขายออก สามหมื่นแปดร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ ขายออก สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบเก้า บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สามสิบแปด บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเก้า บาท แปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบเก้า บาท สามสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสองนาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกา คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจอุบล VR Cable ที วี และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีค่ะ รวมไปถึงช่อง สี่สิบห้า สี่ แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้ม สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ